พี่ยาม
ครับ
จากประสบการณ์อะใบอ่อนขนาดเนี้ยพี่ยามว่าหลุมเหลือไหม
ประสบการณ์ผมกับใบอ้อยเนี่ยลูกไม่เหลือถ้าเกิดมัน
ไม่เหลือนะอ่ะงั้นพ่อเก่งนี่
ฮะ โอ้โห
<laughs> ใช่ป่ะ
ดูลูกเขา
ใช่ป่ะ
<coughs> เก่งไหมพ่อ
มันอีแรงมันจะไม่ตอมอีแรงเองอะ
ครับ เนี่ยมันยังไงดีพ่อ
เพราะว่า สิ่งที่พอจัดการอะ
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับ ถูก
เออ
มันเหมือนกับถูก
ครับ
ถ้าจากในอดีตอะใบขนาดเนี้ยพี่ยามไม่เหลือเลยแม้แต่ลูกเดียว
ครับ ใช่
ไม่เหลือเลยแม้แต่ลูกเดียวปีนี้ยังแปลกใจว่า ไอสิ่งที่พอเหนื่อยมาทุกๆ3 วันในการให้อาหารเติมไปที่ลูก
เออ
คือปีนี้เป็นปีที่มันเรามีผลผลิตน้อยอยู่แล้วแล้วเราให้ความสำคัญทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิด คือหมายความว่าถอดแหผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกได้เป็นได้เจ๊งเป็นเจ๊งนะ
เออ
ทุกๆ3 วันให้อาหารที่ลูกที่ลูกกี่ใบที่ลูกกี่ใบที่ลูกกี่ใบเนี่ย
ครับ
คืออยู่แล้วตัดลูกให้เหลือน้อยที่สุดด้วย สมมติว่ายกตัวอย่างต้น เอาลูกเนี้ยเราดูแววแล้วอีก3
ครับ
วันหล่นมันมองออก
ครับอ่ะบอกออกจากตรงไหนพ่อ
นะ
สังเกตจากตรงไหนว่าลนเนี่ย
หนามสีหนามพิษของเขามันจะไม่เขียวขั้วไม่อวบอะขั้วไม่อวบขั้วไม่อวบแล้วมันเป็นทุเรียนมันไม่ใช่4 ภูหรือ5 ภูอะ
โอ้ครับ
มันอยู่ไม่รอด
ครับ
ชิงตัดก่อนอาหารแทนที่จะไปเลี้ยงก็ถูกหล่นทิ้ง
ศูนย์เปล่า
ศูนย์เปล่ากลับมาขยายพวกนี้ทำให้หมดเนี่ยทุเรียนเริ่มมีเมล็ดเล็กๆแล้วนะเริ่มมีเมล็ดแล้วทุเรียนอายุประมาณ40 กว่าวันเนี่ยอยู่ได้ ทั้งที่ใบเก่าก็ทาย อยู่ได้ แต่ถ้าตอนไหนมีรุ่นพี่แบบเกือบพอแล้วมีรุ่นนี้เล็กๆน้อยๆอ่ะพี่เขาเขี่ยทิ้งหมด เป็นเรื่องธรรมดา
ผิดทิพลงหมด
พี่ทิ้งหมด
ครับ
บอกก่อนนะว่าทุเรียน ที่บ้านลุงเนี่ย มาตรฐานเนื้อดิน มันได้แค่นี้ พวกหนูอาจจะเห็นจากที่อื่นน่ะ ดูดีกว่านี้ แต่คุณภาพดินมันได้ทุกอย่างมันจะได้ดูอวบดูงามดูสมบูรณ์กว่านี้อันนี้ดินทรายจัดเลยนี่คือการประเมินให้ถูกหลักถ้าเราประเมินไม่ถูกหลักมันจะไม่ยุติธรรมกับการดูสวนเพราะคนที่เขาอยู่ในดินที่มันเสื่อมดินที่มันเลวเนี่ย ความงามบางแห่งมันแทบเราก็เห็นอยู่รู้ๆอยู่ ไปตรงไหนเดินทางไปไหนเราเห็นสองข้างทางต้นไม้ใบหญ้าเถาวัลย์วัชพืชขึ้นเนี่ยเรารู้เลยว่าคุณภาพดินท้องถิ่นตรงนั้นเป็นยังไง กล้วยน้ำว้า เป็นยังไง
ดูจากกล้วยเนี่ยเป็น
โอ้กล้วยนี่ดัชนีเลย
ตัวชี้วัดเลย เหรอ
ดัชนี
มันยังไงพ่อ
ก็กล้วยน้ำว้ามันเป็นของงามง่ายที่สุดแล้ว แต่ถ้ากล้วยน้ำว้าไม่งามนี่ถ้าจะคิดไปหาซื้อที่ก็ ไปเลือกอีกใหม่
อืมครับ
<laughs> กล้วยน้ำว้าไม่เอาก็ไม่ต้องพูดแล้ว
อืม แล้วพลสังเกตไหมการตัดแต่งกิ่งของพ่อไว้กิ่งในทรงพุ่มเป็นไงมั่ง
กิ่งรากไม่มีครับพี่ยามกิ่งรากโล่งมากเลย <laughs> โล่งแล้วกิ่งสูง น่าจะเมตรกว่าๆเลยครับพี่ยาม
อะไรคือเป็นวิกฤตที่สุดของต้นทุเรียน ระวังไม่ออกดอกกับรากลำต้นเน่าอะไรน่ากลัว
รากลำต้นเน่าน่ากว่า
เพราะ
มันจะฟื้นต้นก็นานนะครับกว่า
ถึงมันไม่ตายมันก็ไม่โตและไม่สามารถให้ลูกได้อีกต่อไปคือการเปิดโคนที่สูง ทำงานง่าย ปัดดอกง่ายใส่ปุ๋ยง่าย ปัญหารากลำต้นเน่าเบาบางลง เป็นร้อยต้นก็กลับมามีลูกได้อีกไม่เกิน5ต้นนั้น ไม่ตายแต่ให้ลูกไม่ได้แล้วนี่คือทางรอดของปัญหารากลำต้นเน่า และสวย
<laughs> สวยสวยไหมราชบล
สวยครับสวย ต้นนี้ดอกบานเมื่อไหร่ครับพ่อ
จำวันที่ไม่ได้แล้ว แต่ผลมันถึง80 วันแล้ว
ครับ วันนั้นโทรคุยพ่อถามพ่อว่า มันมีปุ๋ยอะไรที่ใส่แล้วลูกตรงมันสวยไหมพ่อบอกว่า มันมาตั้งแต่วันแรกที่มันติดเลยใช่ไหม
มันมีองค์ประกอบหลายอย่างเช่น 1. อายุต้นที่ไม่สาวจนเกินไป
ครับ
เริ่มตั้งแต่อายุต้นที่ไม่สาวจนเกินไปและดอกที่ไม่มีขนาดโตจนเกินไปและในจังหวะการติดมีสภาวะความชื้นในระดับที่ สมดุล แต่จะสมดุลเท่าไรบอกเป็นตัวเลขไม่ถูกตรงนี้แหละ3ขั้นตอนนี้แหละคือก้าวแรกของการได้รูปทรงที่สวยงาม ทีนี้ก็มาเป็นเรื่องของการให้อาหารคุณภาพใบ คุณภาพใบก็สำคัญจำนวนใบแก่ที่เยอะพอ มันก็จะ ปรุงอาหารได้เยอะส่งไปให้ลูกเลี้ยงแม่ครัวแข็งแรง แม่ครัวเยอะแม่ครัวแข็งแรงเขาก็สั่งอาหารให้ลูกได้เยอะ คือทุเรียนแตกใบอ่อนนะพี่ยามอาหารต้องถูกดึงไปเลี้ยงใบเพราะนั้นอาหารเขาจะต้องเลือกไปเลี้ยงใบก่อนเพราะใบอยู่ใกล้โรงครัวเป็นแสงอาทิตย์ได้แสงอาทิตย์ลูกมันจะผอม
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวใบเริ่มจะแก่เขาก็จะดันนะภาษาต้นไม้เขาเรียกดันทรง
ครับ
ดันทรง
มันเริ่มนั้นตรงต้องให้ใบแก่ก่อนถึงจะเริ่มนั้นตรง
ไม่ต้องถึงแก่แค่เขียวพอมีความเข้มของสีใบ
มันยังดำได้อีกอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
มันยังดันได้อีกเวลามันสามารถโตได้ถึง120 วัน
แล้วอะไรจะช่วยมันดันทรงดีน้ำหรือว่าปุ๋ยป่ะ
น้ำด้วยแล้วก็โพแทสเซียมแล้วก็ไนโตรเจนด้วยอย่าลืมไนโตรเจน
ก็โดยมากเขาจะดันทรงเขาจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรกันบ่
เมื่อก่อนใช้12 2 7 7เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ละสำหรับพ่อไม่ใช้แล้วแต่เขาก็ยังใช้กันอยู่นะสำหรับพ่อใช้15 5 20ใช้ 15 20 15 20เป็นอินทรีย์เคมี15
อืม
20ให้มีไนโตรเจนสูงๆหน่อย
ครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเลยมันจะดันตรงไหมพ่อผมเห็นบางตัวน่ะไม่ใส่ปุ๋ยเลยมันแฝบ
บางทีไม่ใส่ปุ๋ยเลยทรงก็สวยได้ดันทรงได้ อันเนื่องมาจากลูกน้อย โรงครัวเยอะแค่น้ำอย่างเดียวก็โตได้
ครับ
แค่น้ำเดียวแต่ต้องลูกน้อยนะแล้วคุณภาพใบเนี้ยใบต้องมีจำนวนที่หนาแน่นและไม่มีจุดสนิมจุดสลายโตได้นะโตได้โตได้ บางครั้งการดูงานดูสวนนะ บางครั้งดูสวนที่เป็นระบบซะทีเดียว ก็จะไม่ได้อะไรไปดูสวนที่เขาไม่มีระบบอ่ะ
จะชวนพ่อคุยแล้ว ทำตามโปรแกรม
เขาไม่มีระบบอ่ะนึกอยากใส่ก็ใส่นึกไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่มีตังก็ใส่ไม่มีตังก็ไม่ใส่ ก็มีขายทุกปีอ่ะแล้วก็จริงๆนะเขาอยู่ในสมรภูมิรบที่เดือดเปรียบ อากาศดิน น้ำเขื่อนป่าดงดิบเปิดป่าปลูกเนี้ยอินทรีย์วัตถุสูงๆเนี่ยถ้าอินทรีย์วัตถุสูงๆนะโอ้ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากเลยอินทรีย์วัตถุจัดการให้เรียบร้อย ฟอสฟอรัสไม่มีเดี๋ยวอินทรีย์วัตถุก็ส่งขึ้นโพแทสต้องการเดี๋ยวอ้าวอินทรีย์วัตถุก็ส่งขึ้นอินทรีย์วัตถุมันเป็นอะไรที่มันไม่เลือกปฏิบัติหรอกเนาะ
ใช่
ไม่เลือกปฏิบัติขอให้ดินมันมี
ขอให้ดินมีใช่ครับพ่อ
แต่ถ้าดินไม่มีแล้วใส่จะเคมีเคมีเคมีสักพักหนึ่งใบไม้
มันต้อง
บอกได้เลยนะสวนใครก็ตามที่ใส่ปุ๋ยแล้วมีปัญหาใบไม้นั่นคือ
ครับ
ไม่มีอินทรีย์วัตถุหรือมีในปริมาณต่ำ
ครับ ครับ
ต้องเติม
ถ้าเกิดมีอินทรีย์วัตถุในปริมาณมากนี่จะส่งผลอะไรไหมครับ
ส่งผลต่อการออกดอกที่ยาก
มากอินทรีย์วัตถุมากเกินไปออกดอกยากไนโตรเจนมากใช่ไหม
ยาก เฝือ
เฟือใช่ไหม
ทุกอย่างต้องสมดุล ไม่ใช่ว่าอินทรีย์วัตถุไม่มีมีแต่คุณไม่มีโทษก็มี
ครับ
มันก็บ้างามไง
ครับ
พอบ้างามเขาก็ไม่จำเป็นต้องขยายพันธุ์ต้นไม้อยู่ดีมีสุขต้นไม้จะขยายพันธุ์ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเครียดไง
ครับ
ใช่ปะเขาจึงต้องการเขาจึงต้องกักโศกอ่ะ
ครับ
เพื่อให้ต้นไม้เครียดแต่ถ้าอยู่ดีมีสุขทุกวันทุกวันถึงเวลามีกินทุกวันทุกวันนะไม่มีทางที่จะขยายพันธุ์ให้เราอ่ะเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่เย็นเป็นสุขอ่ะ
ครับหรือลดน้ำต่อเนื่องอะ
ไม่ออก
ไม่ออกนะ
อะเกินไปเลยการต้องการของเขาไป
ครับ
อย่านึกว่า1 2 3งามดี แต่4 5 6คุณเบรกเลยถ้ามันงามเกินเดี๋ยวจะออกดอกยาก
ครับ
นี่ที่สวนนี่ก็เป็นมาเป็นนะ
ต้องเข้าใจมันเนาะต้องเข้าใจจังหวะมัน เป็นไงรัชพลมองเห็นอาการใบไหม้ไหมส่วนนี้
ไม่มีครับพี่ยาม
ที่นี่ใช้ขี้เถ้าแก่เป็นอินทรีย์วัตถุปีละครั้ง
ครับ
แล้วก็เติมซื้อดินมาเติมเนี่ยจากดินทรายกลายเป็นดินลูกรัง เห็นไหม นี่เปิดปั๊บโชว์เลยนี่หลากมาแล้วเนี่ย
อืม
ใช้อินทรีย์วัตถุเยอะ
ครับ
มีขี้เถ้าแก่ตัวดีเลยมาทางอีสานอ่ะคนอยู่อีสานอ่ะซื้อไปใช้เถอะถูกๆจะตาย
ครับ
แถวบุรีรัมย์
ผมซื้อ6 ล้อหนึ่ง 3,500ประมาณเกือบ 10 ตันนะครับ
ที่นี่ซื้อ 6 ล้อ ที่นี้ซื้อ6 ล้อหนึ่งก็เกือบ 8,000
ผมอยู่ใกล้โรงเอทานอลพอดีไงครับ
อ๋อถ้าใช้แก่ไปเป็นพลังงาน
ใช่ครับ ต้นนี้มีกี่รุ่นครับพ่อเนี่ย
2
สองรุ่นเนอะ
ทำไมมันไม่ทะเลาะกันอ่ะ
ทำไมไม่ทะเลาะกันเพราะตัวนี้
เพราะมันโตมันใหญ่ไงแต่อันเนี้ยกระดูกเนี่ยเลยเนี่ย
เออ เออนั่นเหล็กตรงกระดูกไงนะ
ตรงกระดูก
แก่ได้ไหมพ่อกระดูกอะ
ได้ตัดทิ้งไป
<laughs> ตัดทิ้งไปรัชพลปวดใจไหมตัดทิ้งไหมเนี่ย
เสียดายครับ
เป็นแบงค์พันใส่กระเป๋าแล้วไม่รู้ว่ามาจากกล่องหรือมาจากตกไซ
ครับ
อันนี้ก็ทรงไม่สวยเนี่ย เพียแป้งฮะ
เออนั่นแล้ว ในบนถ่ายชัดๆไปเลยเทียบแป้งเนี่ย
เห็นครับเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่
อันนี้ สมมติว่าเรา
ระยะแรกผลยาหายง่าย
พอจะพ้นผลไหนครับต้องอะไรงั้นนี่
ตอนนี้เหรอก็มีอยู่สองตัวเนาะพระเอกสุดก็คือ พิริมิฟอร์ดตัวพระรองก็คือโตกุโปไทโอฟอส
อ๋อครับ
โปไทโอฟอสท้องตลาดตอนนี้ที่สังคมยอมรับก็มีอยู่สองตัวเนี้ย
ครับ พิริมิฟอร์ด
พิริมิฟอร์ดเมทิลแพงมากนะ ลิตรหนึ่ง800
ลิตรหนึ่งเท่าไหร่
กว่าบาท
เฮ้ยยังไม่ถึง4,000พอ
อ๋อไม่ใช่ฟอนิคามิก
เออ
กลุ่มมีใครซื้อในสาย FC พวกเรามีใครซื้อฟอนิคามิกใช้มั้งยัง
ไม่รู้มันแพงไงใช่ไหม
เคยไปถามที่กิโล 4,000 สำหรับเพี้ยจักรจันทร์ยังไม่เดือดร้อนขนาดต้องไปถึงฟอนิคามิกหรอก
ครับ
ถามถามมันแค่1,000 2,000ก็ยังพอกระเทินเนาะ
ครับ
นี่มันกิโล 4,000
เฮ้ยตอนนี้ลูกมันอยู่ขบแต่ว่ามันจะทรงกระดูกกว่าต้นอื่นนะพอนะคือกันปะ
ที่มันเป็นทรงนี้เพราะอะไรครับ
พอดอกโต และช่วงบานน้ำเยอะ
ดอกมันน้อยด้วยไหมครับมันเลยโต
ช่วงบานน้ำเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะต้องการกระตุ้นรุ่นสองก่อนดอกบาน
ครับ เออ ครับ
เราเล่นน้ำกันเพื่อกระตุ้นรุ่นสองอัดน้ำกันล็อก3
เออ
ชั่วโมง
ครับ
ถามว่ารู้ปัญหาล่วงหน้าไหมรู้ แต่ก็อยากจะลุ้นรุ่นสอง
ได้ไหมครับ
ถือว่าไม่ได้อะรุ่นเนี้ยมัน มาโดยที่เราไม่ได้ต้องไม่ได้จัดการ
ครับ
มาเอง ไอ้รุ่นสามเมื่อกี้ที่เราต้องการนะที่เราจึงทำระบบเนี้ย สุดท้ายมันไม่ได้พยายามเมื่อทุเรียนนะถ้ารุ่นหนึ่งไม่ได้นะปัญหาเยอะไม่พ้นด่านใบอ่อนเนาะอายุใบมันหมดอายุใบหมดที่จริงเรื่องของการแตกใบอ่อนในทุเรียนมีลูกเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่อง
ครับ
พิสดาร
ครับ
ไม่ใช่เรื่องกังวล
แล้วมันต้องจัดการยังไงครับเพราะใบแตกใบอ่อนขณะมีลูกเนี่ย
เกือบจะพูดได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่จัดการได้ยากมาก บล็อกใบก็ไม่เห็นมันเล็ก เร่งแก่
มันก็ไม่แก่
ก็ไม่เห็นมันแก่ พูดจริงอะ
ครับ
ครับ
สิ่งที่จะทำให้มันมีอยู่สองวิธีก็คือ จัดการทุกวิถีทางอย่างสุดความสามารถให้ทุเรียนออกดอกรุ่นหนึ่งให้ได้ทั้งสวนทั้งแปลง
อืม
ถ้าตรงนี้ไม่ได้รักษาทนุถนอมใบเก่าชั้นในให้มีอายุยืนยาวที่สุด
ครับ ปกติใบเก่าชั้นในนี่จะ มีอายุกี่เดือนครับ
มันตอบไม่ได้อะมันขึ้นอยู่กับ ความอุดมสมบูรณ์ด้านเราใส่ปุ๋ยทางดินกับการจัดการเรื่องศัตรูทางใบอ่ะ
ครับ
ไอ้ศัตรูตัวนี้เข้าหน้าแล้งก็ ลม
ครับ
หนาวจัดหนาวจัดก็เป็นศัตรูนะไรแดง สามขั้นตอนเนี้ย พยายามอย่าให้เสียใบถ้าสามขั้นตอนนี้ถ้าเราเสียใบขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนใดเยอะกรรมมันก็จะมาตกเอาตอนลูกเท่ากับไข่ไก่ลูกหมากแถวเนี้ย
ครับ
เพราะทุเรียนทำสารน่ะ พยายามมันถึงเกือบ6 เดือนใช่ไหมที่มันไม่แตกใบ
ครับ
สิงหาเนี่ยพอทำสารมาจนกระทั่งนะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนามันเข้า7 เดือนใช่ไหม
ครับ
ตามหลักทุเรียนมันจะต้องแตกใบอ่อนทุกๆ3 เดือน
3 เดือนก็แตกใบก็เริ่มเห็นใบมา
แล้วนี่มัน 7 เดือนเนาะ
ครับ
แล้วใบเก่าจะไม่ให้มันถ่ายเลย
ต้องทำให้ดอกรุ่นแรกมันพอต้นนะพ่อเนาะ
ทุกคนก็ตั้งเป้าหมายแบบนั้นถ้าดอกพอต้นแล้วต้องทำดอกพร้อมใบด้วย ถ้าใครไม่ทำดอกพร้อมใบไม่รอด
ครับ
ไม่รอด ดูแลมาทั้งปีอย่างดีแตกบอลปันเดียว ล้มหมากทั้งกระดานพี่ยัง
ครับ
เนี่ยตอนนี้ชาวสวนเมืองจันทร์จำนวนไม่น้อยเนาะที่มีรุ่นเนี้ยบอกเลยว่าเกลี้ยง
เกี่ยงไหมวะ
เกลี้ยงถ้าตอนที่ยังไม่แตกขับรถผ่านแล้วใบมีอาการเหลืองซีดกรานนะ
ครับ
ยังไงก็ไม่รอด
อืม
ลูกเดียวแทบไม่เหลือแล้วกันนะทั้งสวนอ่ะ
ครับ ครับ ของพ่อพูดถึงไม่ค่อยดวงครับปีนี้ใช่ไหม พออาศัยที่พอวเพียวพอจัดการอย่างเต็มความสามารถ
เวลาพอเนี่ย ย้อนหลังกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ครับ
พอเห็นท่าใบอ่อนอลังนะพอก็รีบมาแต่งลูกเลยก่อนที่จะตัดสินใจทำเกษตรสิ่งที่จะต้องทำใจคือมันจะไม่มีความแน่นอน นะ
ใช่
ถ้ารักจะทำการเกษตรหนูอย่าคิดว่าฉันจะต้องได้ต่อต้นต่อปีทุกปีทุกปีเป็นความต่อเนื่องอย่างนั้นหนูก็ต้องไปทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้ว
มันทำไม่ได้ครับเพราะ
ไม่ได้นะ
แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีก็ไม่เหมือนกัน
อาชีพเนี้ยโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นอย่างเนี้ย ทุกคนจะต้องเจอแบบนี้หมด นะ แต่ถามว่าปีนี้ ไม่โทษตัวเองเป็นความผิดพลาดเลย เพราะไม่ได้เป็นส่วนเราคนเดียว เป็นทั้งจังหวัด
ส่วนอื่นก็เป็น
การออกดอกทุเรียนปีนี้ของตะวันออกไม่ดีเลยรู้กันทั้งประเทศ ไม่ใช่รู้เฉพาะคนอย่างอาจารย์นะเขารู้กันทั้งประเทศ
นะลิงยังตกต้นไม้ได้ครับ
ลิงยังตกต้นไม้เลยอาชีพมันจะแท้ไหม